กี่วิ
พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
โอ้ห้าไปแล้ว ไอ้บ้ากี่วิ
หกวินาทีค่ะ
คือมันขาดตั้งแต่รอบแรกแล้วนะจริงๆอะ
มันขาดมันขาดตั้งแต่เตะครั้งแรกแล้ว
ถ้าเมื่อกี้จะเป็นหัวมึงล่ะ
โอ้ยเหล็กยังงอ
ขนาดต้นกล้วยแค่สามแค่สามทีแล้วถ้าซี่โครงคนนี่คือยังไงเนี่ย
ทีเดียว
แล้วไง
หกวินาทีนะคะพวกเรา จะต้องทำให้น้อยกว่าหกวินาที
โอ้ย
ไม่งั้นเราโดนทำโทษนะ
แค่
หน้าตาไปข้างหน้านิดนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
หน้าไปข้างหน้า
พี่บัวขาวเขายิ้มนะเว้ย
โอเค ทำตาทำหน้าทำหน้าแบบ
ทำหน้าแบบ
อ่อยคู่ต่อสู้หน่อย
อ๋อให้เขากลัวหน่อย
เออเออ
อ่อยอ่อยคู่ต่อสู้อ่อย
อ่อยอ่อยอ่อย
เอออ่อย
เหมือนอ่อย
อ่อย
อ่ะเตรียมพร้อม
ผู้ชายอ่ะ
คนละอ่อยแล้วมั้ง
อ่อย สั่นหน้านิดนึงสั่นหน้านิดนึงเออ
สองหนึ่งสองสามเริ่ม
อ๋อ